วันนี้วันจันทร์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เที่ยง สามสิบหก นาทีนะครับ วันจันทร์ที่ เจ็ด กันยายน สองห้าหกสาม เที่ยง สามสิบหก นาที เราจะ ช่วยน้องๆ ลูกออส ตอนนี้ฝ่ามือผมประมาณนี้เลย นี่ นะน้ำแห้ง แห้งจัดมาก เรียกได้ว่า โอ้โห ดูดิ น้ำมันแห้งไวมากเลยนะครับ ลูกออสจะต้องเขาเรียกว่า เนาะ เดี๋ยวให้เทียบนะว่าน้ำมันกว้างขนาดไหน อ่า ไม่เป็นไรหล่นไม่เป็นไร นี่ ความกว้างของแอ่งน้ำเนี่ยเทียบกับแบงค์พันนะครับ ก็ประมาณนี้เลย เห็นนะครับ โอเคเนาะ อ่า เห็นนะ เนี่ยความกว้างสองใบครึ่ง ความยาวก็ประมาณนี้ ก็คือน้ำน้อยมาก ตอนนี้เราต้องช่วยน้องก่อนนะครับ เดี๋ยวน้องจะตายเนาะ อ่ะ เราจะเทน้ำให้น้องเป็นส่วนๆ ฝั่งนู้นยังมีน้ำเยอะอยู่ แต่ฝั่งนี้น้ำแห้งไวเกินอ่ะ เอ้ย เราต้องเอานี่มาดันไว้ ไม่ให้น้ำมันไหลมา เออ อันนี้ก็ผลักผลักลงไป เออ อย่างนี้ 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 อ่า โอเค ปล่อยเต็มที่เลย อ่า อันนี้ก็อย่ามา เออ พอ อ่ะ เออ อ้าว ท่วมกันสองฝั่ง อ่ะ ช่วยหน่อย ช่วยนิดนึง โอเค จบนะครับ จบแล้ว อ่าเรียบร้อยโอเคช่วยเรียบร้อยละ มีน้ำเยอะขึ้นมาเยอะเลย จากเมื่อกี้ตอนแรกๆแหมดูฝ่ามือ โอเคสองขวด อยู่ได้ประมาณวันหนึ่ง ให้มันอยู่ไปก่อน เลี้ยงมันไปเรื่อยๆ โอเคเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกัน เสร็จภารกิจเรียบร้อย เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ อ่า สวยแดดสวย